สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เกี่ยวข้าว เมื่อกี้เกี่ยวให้นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวอยู่สองคนค่ะพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้มีผู้ช่วยแล้วนะคะ บอกจนบ่ถืกบัดนี้ เอ้า เมื่อยคือกันนะคะนี่ แต่ว่าชิวๆนะคะ หญ้ามันหลายมันก็เลยเหนื่อยนะคะ นี่ มาดามเมืองโพธิ์กะเกี่ยวไปตามนี่แหละค่ะ พู้นนะ ข้าวเด้อค่ะนี่ ข้าวของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ หญ้าหลายกว่าข้าวอีกค่ะทุกคน เบิ่งจี้นี่ มันก็เลยทำให้เราแบบทำงานลำบากนะคะ และตอนนี้ก็เกี่ยวมาดามเมืองโพธิ์เหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ หลุดค่ะ เบิ่งนี่ ตองหลุดแล้วเกี่ยวยากเลยบัดนี้ เอ้า แต่ก็จะเกี่ยวเรื่อยๆนะคะ แต่อาจจะเสร็จไม่เสร็จอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องกลับบ้าน เพราะว่าทางมันเปลี่ยวด้วยนะคะ เวลากลับบ้าน ไม่รู้ว่านายโพธิกลับหรือยังไม่รู้ตอนนี้นะคะ ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ถึงเวลาก็กลับ แต่มันจะเกี่ยวยากสักหน่อย เพราะว่ามันล้มนะคะ โอ้ ตอนนี้มีผู้ช่วยเพิ่มหนึ่งคนนะคะ นู่นเขากำลังนั่งพักผ่อนอยู่ ส่วนเราต่อกัน โอ้ โอ้ พี่น้อง หญ้าเยอะมาก มีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย มันก็เลยทำให้เราทำงานลำบากเนาะ อันนี้ขานี่ต้องล็อกไว้อย่างนี้นะ ถ้างั้นไม่ได้นะ หญ้าหลายกว่า คนเกี่ยวอีกแล้ว โอ้ อาจจะไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเหลือเยอะแล้วก็เกี่ยวยากมากเลยค่ะ เมื่อกี้คุบคะนาไปแล้วรอบหนึ่ง เปื้อนหมดเลย คุบคะนา Yes. ดูไป เบิ่งนี่ หญ้าสิหลายกว่า โอ้ นี่ก่อน นี่เขากำลังพักอยู่ส่วนเราทำงานต่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยเราก็ต้องกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมืดค่ำพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ หันไปทางใดก็มีแต่หญ้า เฮ้ย โอเค เกี่ยวสูงๆไว้เพราะว่ามันหญ้ามันเยอะ โอ้โห เลือกเอา โอ้ เป็นจังได๋ คือบ่ แล้วบ่บัดนี้
ครับ
เนาะ บ่แล้วก็เกือบแล้ว
แล้วก็เกือบ ตำมื้ออื่น
งาน
หรือฝนเกี่ยวไหม เกี่ยวข้าวเดียวตู้แหละเกี่ยว
ตู้ละ
มีฝนไหม
ตู้แล้วมันบ่ม่วนเนาะ เขามันล่มมาเลยยาก นี่ล่ะ เกี่ยวไม่ได้ง่ายนะ ถ้าข้าวล้มนะคะ ผู้ช่วยมาแล้ว นี่ไฮ่สุดท้ายนะคะ อาจจะเสร็จหรือไม่เสร็จ ไม่รู้เลย โอ้ หลุดอีกแล้ว <laughs> หนักกว่านั้นอีก หลุดแล้วหลุดอีก เก็บดีกว่า ตอนนี้ก็เหลือครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม โอ้ย เกี่ยวลำบากมาก เกี่ยวเหลือครึ่งหนึ่ง นี่นะคะ ใกล้ถึงเวลาจะกลับแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวสิมืดค่ำนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับก่อนเด้อบัดนี้ บ่าย 3 แล้ว บ่าย 3 กว่า เดี๋ยว <laughs> มืดค่ำนะคะ นี่เด้อสปอนเซอร์เอาแค่น้ำค่ะ กินโลด มันบ่เย็นปานใด บ่เป็นหยังค่ะ เอาไว้ให้เจ้ากินโลด เดี๋ยวจะมืดค่ำเผื่อไปถึงเฮือน ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณคือกันค่ะ ไปกันเด้อ
ครับ
ค่ะ เป็นแต่แล้วบ่แล้วดอกมันนี่ มื้ออื่นพู้นละเนาะ
ครับ น้องจะกลับไปรับเมื่อกี้
เออเนาะ มื้ออื่นแล้วแน่นอน มื้ออื่นนี่ มาดามเมืองโพธิ์ก็ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวมืดค่ำนะคะทุกคน โอ้ ก็ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวสิมืดค่ำสิยากนะคะ โอ้ จริงมันก็ไม่ได้เหนื่อยนะคะทุกคน เวลาทำงานน่ะ เราชิวๆ กับงานนะคะ แต่ว่ามันหลายอย่าง มันก็เดี๋ยวจะไม่ทันงานแล้วนะคะ กินน้ำก่อน เกี่ยวยากด้วย มันล้มนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหลือครึ่งหนึ่ง อาหารหมาก็แทบไม่ได้แจกเลยวันนี้ เสียดายเนาะ กุญแจข่อยบอกนะ กุญแจหาย เฮ้ย กุญแจเหรอ โอ้ย อยู่นี่ คลิปนี้ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะแวะหานายพุทธิหรือเปล่าไม่รู้ เขากลับหรือยังไม่รู้นะคะ โอ้ yes กลับแล้วนะคะ